สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดีทอย นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกถึงวิธีการอัพตัวละคร หก ดาวนะครับ ว่าเราควรจะทำยังไง นะครับ เบื้องต้น สิ่งที่เราควรรู้ก่อนเลยก็คือตัวละคร การที่เราจะอัพดาวได้นะครับ ก็คือเราจะต้องมีตัวละคร ที่ ตัวนั้นเนาะเลเวลเต็มนะครับ อย่างแรกเลย แล้วก็มีตัวละครที่ดาวเท่ากับตัวที่เราจะอัพนะครับ ตามจำนวนนะอย่างเช่น สอง ดาวก็ สอง ตัว สาม ดาวก็ สาม ตัว สี่ ดาวก็ สี่ ตัว ตัวที่เป็นวัสดุเนี่ยที่จะมาอัพเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องดาวเต็มก็ได้นะครับ อย่างเช่นนะตัวนี้ตัวละคร สอง ดาว ผมก็ต้องใช้ สอง ดาว สอง ตัว คลิกไปมันจะมี สอง ช่องนี้เราก็ใช้ สอง ดาว สอง ตัวอัพ นะครับ อัพเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็น สาม ดาว นะครับ พออัพเป็น สาม ดาวเสร็จปุ๊บเราก็เอาตัวละคร สาม ดาวนะ นี่ กดให้ดูมันต้องใช้ สาม ตัว นะครับ เห็นไหมสามตัว หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ นะครับ อ่ะ สี่ดาวก็จะต้องใช้ สี่ ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ นี้นะครับ แล้วก็ ห้า ดาวก็ต้องใช้ ห้า ตัว นะครับ เดี๋ยวดูตัวเลเวลเต็มกัน พวกนี้เลเวลเต็ม นะก็ต้องใช้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะครับ ก็จะขึ้นเป็น หก ดาว คราวนี้วิธีการฟาร์มโดยทั่วไปเนาะ เราก็เลือกฟาร์มตามที่เราฟาร์มได้นะครับ ก็ แล้วแต่คนจะเลือกโดยส่วนใหญ่เนี่ยผมจะดูก่อนว่า สถานที่ฟาร์มนั้นน่ะแต้ม เอ พี สามารถแลกอะไรได้บ้าง อย่างตอนนี้ผมต้องการตรงนี้ นะ ผมก็จะมาฟาร์มด่านนี้ แล้วก็จะดูว่า อ่ะตรงไหน ที่มีไอเทมน่าฟาร์มบ้าง นะ สามอันนี้ก็เป็น rare item ก็ควรที่จะมาเอาเนาะ ทีมที่ควรจะฟาร์ม นะครับ ก็ เน้นเลยว่าตัวหนึ่งจะต้องเป็นตัว ตีหมู นะครับ แล้วก็ แบก นะส่วนใหญ่ผมก็จะเอาหมาหนึ่งตัว แบบนี้ หมาหนึ่งตัว ตัวละคร สองดาวหนึ่งตัว แล้วก็อาจจะเป็นหมาสีทองหนึ่งตัวแบบนี้หรือไม่ก็จะเป็นตัวละครสีดาวตัวอื่น นะครับ ตัวที่ใช้ฟาร์มที่เหมาะสม นะ ก็จะต้องเป็นตัวที่ออกท่าตีหมูได้ ค่อนข้างดี มาดูในบุ๊กมาร์กนี้ดีกว่า พอฮีโร่ ตัวนี้เลยยูเรส นะครับหนึ่งตัว เครอน ก็ค่อนข้างโอเค นะ แล้วก็ เทเนเบียก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้ได้ นะครับ ในแก๊งนี้ วิเวียนผมว่าอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์เท่าไหร่ นะ ก็อันนี้จะเป็นพวกตัวละครห้าดาวเนาะที่ผมคิดว่ามีซีไซเบโลนาอีกตัวหนึ่ง นะครับ ตัวสี่ดาวเนี่ยก็มีหลายตัวเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดคิดอะไรไม่ออกเนี่ยมีตัวสามดาวเทพแห่งการฟาร์มก็คือ ธาตุน้ำสามดาวนะ เนี่ยผมชื่อลีน่า ลีน่าลีน่า อ่ะนี่ลีน่านะครับ เนื่องจากว่า skill ฟาร์มเนี่ยนะมัน Attack All นะครับท่าแรกก็ตีแรงนะ แต่มันมีข้อดีตรงที่ถ้าไม่ตายเนี่ยถ้าเกิดมันฆ่าศัตรูได้เนี่ย ถ้ามันฆ่าศัตรูได้นะครับ skill นี้มันก็จะ cooldown เลย ก็คือใช้ได้ตลอด นะก็จะแบบตีรัวๆมากเลยนะตัวนี้น่าปั้นให้เป็นตัวแบกเหล็กมาก โอเคครับก็จบนะครับวิธีการขึ้นตัวละครหกดาว ก็ถ้าเพื่อนๆต้องการอยากให้ผมทำคอนเทนต์ไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ก็จะพยายามทำให้ นะครับ ก็จะทำเรื่อยๆสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคครับผมสวัสดีครับ